ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะ <laughs> สีแบบตรงเวอร์ เปิด Netflix ดู ดูตอนมันระเบิดดู โอ้ยจุดดำก็ดำได้สนิทดีด้วยนะ แม้ว่าจะไม่ใช่จอ โอ แอล อี ดี ก็เถอะ ทุกคนดูภาพดิ โอ้ยสวยเวอร์อะซีนอะเกินไป ใช้จอตัวนี้กับ macstudio ด้านล่างตรงนี้ยกไว้ตัด ส่วนด้านบนจอ Dell ผมจะยกไว้สำหรับให้ภาพมันขึ้น หรือเปิดสิ่งอื่นดูไปด้วย ในขณะที่ฝั่งนี้เราก็ตัดต่อฟินฟิน unbox จอเสริม Arzopa A1 เป็นจอที่อเนกประสงค์สิ่งสำคัญคือมันไม่ต้องต่อไฟเลี้ยง เราสามารถต่อจาก macbook Notebook คอม ipad แล้วใช้ได้เลยโคตรเจ๋งอะ นี่ขาวจั๊วะเทียบกับ MacBook Air เอ็ม วัน มันจะใหญ่กว่านิดหน่อย เพราะว่ามีความกว้างถึง สิบห้าจุดหก นิ้ว จะส่งเร็วห่อมาให้ดีมากไม่มีรอยบุบ ตื่นเต้นมากอะ่ะ นี่ ผมมากเปิดมาจะเป็นตัวจอดูความบาง ไม่หนักพกพาง่ายสาวๆ พกพาได้สะดวก โดยอุปกรณ์ด้านในแบ่งเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบมินิ จุดไคลแม็กจะให้ Type C to Type C มาด้วย สามารถส่งไฟเลี้ยงได้เลยทุกคนดูความหนาของตัวสาย ส่วนอีกเส้นหนึ่งจะต่อจาก Type C ที่ตัวเครื่องเนี่ยไปยัง ยู เอส บี เอ โดยในคู่มือน่ารักมากจะทำวิธีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์แต่ละแบบ ถ้าเกิดต่อไม่ถูกก็เปิดดูได้เลย ก็มีบัตร warranty อะไรมาให้เรียบร้อย ตื่นเต้น เปิดว่าตัวนี้คมชัดแบบ Full เอช ดี สำหรับจอเล็กขนาดนี้เนี่ยและเป็น Full เอช ดี จะมีพิกเซลที่ค่อนข้างอัดแน่นมากกว่า ความคมชัดเนี่ยถือว่าพอเพียงสำหรับการพกพาเลยนะทุกคน frame rate หกสิบ เฮิรตซ์สีจอ ไอ พี เอส แบบ เอช ดี อาร์ ด้วย ไอ พี เอส จะเป็นรูปแบบสีที่ตรงที่สุดใช้เล่นเกมตัดต่อใช้โน่นใช้นี่ชื่อแล้วผมโคตรชอบความบาง slim มากให้ขาตั้งจอมาด้วยตั้งแบบนี้ไปได้เลย ไปร้านกาแฟเปิด macbook สามารถตั้งข้างๆแบบนี้ไปได้เลย แล้วเราสามารถปรับลึกเท่าไหร่ก็ได้ละเอียดดัดมันก็จะอยู่ตัว feel good มากตัวปุ่มเนี่ยจะอยู่ด้านบนให้เรายกไว้ปรับเมนูตั้งค่าต่างๆ ด้านล่างเนี่ยจะให้รู Type C มาถึง สอง รูเลย ปุ่มบนสุดเนี่ยจะเป็นมินิ เอช ดี เอ็ม ไอ เอาเรื่องนะปิดพับแปะด้านล่างนะครับก็จะมีปุ่ม สอง ปุ่ม อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูลำโพง ให้ลำโพงมาด้วยสำหรับคนที่ต้องใช้เสียงลำโพงจริง และเราอาจจะไม่ได้พกหูฟัง เดี๋ยวเราจะลองต่อจอจาก MacBook เอ็ม วัน เสียบเข้าไปปึ๊บตั้งจอเรายังตั้งแนวตั้งได้ด้วยกลางออกมาเราก็ตั้งไปแบบนี้ หากกังวลว่าตัวแสงจอเนี่ยไปไม่สุดใช่ไหมเพื่อนๆสามารถปรับตรง โอ เอส โอ ด้านข้างตรงนี้ที่เขาตั้งมาให้จะอยู่แค่ สิบห้า ปรับให้มันสุดไปอีกอะดูสีจอดิทุกคนนะและความคมชัดที่ได้เนี่ยแบบมิติต่างๆ ผมมองว่าสำหรับหน้าจอที่ความคมชัดแค่ แปด บิต แสงหน้าจอคือไม่ได้แพ้ตัว Mac เอ็ม วัน เลยมีความสวยคมชัดการย้ายหน้าจอไปมา หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะโอ้ยประทับใจดูดิว้ามันเกินไปมากๆ การทำราคาดีมากๆ อยู่ สองพัน ต้นๆ สีแบบตรงเวอร์ทุกคนต่อไปลองต่อ iPad mini ให้เพื่อนๆดูกันมาแล้วครับปึ๊บขึ้นเลยครับ ตอนนี้ดูดิสามารถต่อไฟออกตัวจอได้ใช้แค่สาย Type C เอง เปิดเพลงนี่นะครับ เห็นไหมสวยไหมดูดิแล้วสีแบบตรงเป๊ะตรงทุกระเบียดนิ้วเลยนะเปิดกับ iPad เนี่ยไปความท้าทายใหม่เปิด Netflix ดู มันจะเป็นอย่างไร ผมกำลังเปิดดาบพิฆาตอสูร เฮ้ย เต็มจอเลยด้วย ก็คือมันจะเป็นโหมด AirPlay ให้กับเราโดยอัตโนมัติ ซึ่งผมจะเปิดตอนรวมพลเสาหลักเป็นตอนที่เขาใช้งบทำหลายล้านมาก เดี๋ยวทุกคนดูความคมชัดตอนมันระเบิด ทุกคนดูตอนมันระเบิด ดู โอ้ยดูดิ โอ้โห แสงสี ว้ายอย่างสวยอ่ะ จุดดำก็ดำได้สนิทดีด้วยนะ แม้ว่าจะไม่ใช่จอ โอ แอล อี ดี ก็เถอะโคตรเอาโหดขึ้นไปอีก เราไปเปิดกับ Nintendo ใส่เครื่องไป เราจะใช้สายมินิ เอช ดี เอ็ม ไอ เราจะต่อเข้า Nintendo Switch จากนั้นจะใช้ฝั่งมินิเสียบเข้ากับตัวจอ ถ้าเป็น Nintendo Switch เราจะต้องใช้สาย Type C to ยู เอส บี เอ ที่เขาแถมมาอีกเส้นนะครับ เสียบให้ ยู เอส บี เอ เสียบที่ตัวเครื่อง และต่อเข้าจอแบบนี้ นี่เข้าเกมให้ดูว่าภาพจะสวยขนาดไหน ความคมชัดเราก็เซตได้สุด Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ที่ปกติผมเล่นอย่าง Monster Hunter นี่เพื่อนๆเห็นอะไรไหมระหว่างเข้าเกมมันกันแสงสะท้อนด้วยจริงๆเนี่ยดวงไฟต้องสะท้อนแรงกว่านี้ แต่ว่ามันช่วยลดไปได้เยอะเลย ดูดิความคมชัดส่วนดำส่วนมืดมาเต็มหมดนะ ทุกคนดูภาพดิ โอ้สวยเวอร์อะซีนอะมาแล้ว โอ้เกินไปแล้วภาพสวยมาก อยากจะบอกว่าเนี่ยเราไปร้านกาแฟเราพกจอไปเล่นได้เลยและแถมมีเสียงออกด้วยนะและเพื่อนๆรู้ไหมครับ สิ่งที่ผมเนี่ยต้องการมากถึงมากที่สุดนั่นคือใช้จอตัวนี้เนี่ยร่วมกับตัว macstudio นั่นก็คืองานใน part ของการตัดต่อ ด้านล่างตรงนี้ยกไว้ตัด ส่วนด้านบนจอ Dell ผมจะยกไว้สำหรับให้ภาพมันขึ้นทุกคนดู
อย่างสวย แน่นมากทุกคน
ประมาณนี้มันก็จะได้แบบเป็น part ๆแบบชัดเจนไปเลย ส่วนเป็นคิวด้านซ้าย อาจจะยกไว้เปิดพวก YouTube YouTube หรือเปิดสิ่งอื่นดูไปด้วย ในขณะที่ฝั่งนี้เราก็ตัดต่อแบบ
ไม่ได้
ฟินๆ ประมาณนี้ หากเพื่อนๆ สนใจอยากจะจัดเจ้าจอตัวนี้เนี่ย ผมมองว่าคุ้มและได้ใช้งานแบบโอ้โห กับทุกอย่างอะทุกอุปกรณ์ที่เพื่อนๆมีได้เลย หากสนใจสั่งผ่านตะกร้าที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกัน